ให้เราได้ สนุกกับพลังงานทดแทนนะครับ ฉะนั้นนะครับ ได้แบบนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่มีแผงเอามาปิดไม่อยู่ อ้าว สวัสดีครับ ไหนๆก็แดดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเมื่อกี้ก็แสดงให้ดูแล้ว แผงอะมอฟัส2แผงนะครับต่อกับ converter สายมา ดูน้ำดูน้ำดูน้ำก่อน ตอนนี้แดดแรงมากนะครับ ผมจะได้ให้ดู โอ้ย เนี่ยนะครับเต็มท่อ เต็มท่อ2นิ้วนะครับ วิ่งรันมาจากโน่นนะครับ ปิดไม่อยู่ นะครับ น้ำ ได้แบบนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่มีแผงอะมอฟัสอยู่แล้วนะครับ อยากใช้เกี่ยวกับ ปั๊มน้ำด้วยอยากใช้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็ติดต่อมาได้สามารถแนะนำได้นะครับ ใช้กับแบตเตอรี่หรือว่าใช้กับ ปั๊มน้ำนะครับ เรามีตัวกลางนะครับตัวกลางตัว converter นะครับเพื่อที่จะแปลงไฟ ให้เราได้ สนุกกับพลังงานทดแทนนะครับ ฉะนั้นนะครับ ย้ำนะครับแผงอะมอฟัส2แผง converter 1ตัวนะครับ run ปั๊มน้ำ375วัตต์ได้สบายนะครับ และ run ปั๊มชักได้สบายนะครับ run ปั๊มตัวนู้น
นับตั้งแต่บรรพชาเป็นสามเณร
ได้สบาย นะครับ
อายุได้9
แล้วก็ ถ้าเราจะเอามาชาร์จแบตเตอรี่
ใจศึกษาเล่าเรียน
ก็ได้อยู่แล้วนะครับ สบายๆนะครับ
เรียนธรรม9 ประโยค
ฉะนั้นประโยชน์มันหลายอย่างนะครับ
เป็นสามเณร
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครั้นอายุ
Subscribe
เป็นพระภิกษุ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม
นิกายธรรมยุต
และลูกๆนะครับ
พระราชทานสมณศักดิ์เรื่อยมา
หาความรู้มาให้เพื่อนๆ
พระเทพสังฆวุฒาจารย์
ได้รู้นะครับแล้วก็
หากคนทั่วไปก็ยังคงเรียก
หา วิธีการทดสอบหลายๆอย่างมาให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ
แต่ว่าสารวิสุทธิ์
โอเคสำหรับวันนี้ช่อง2เด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้